ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะวันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามจากท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามากันนะคะกับนักวางแผนการเงินค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปคุยกับคุณอุมาพันธ์เจริญยิ่งค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนการเงินส่วนบุคคลธนาคารกสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณอุมาพันธ์คะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมีคำถามมาค่ะจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยตนเองนั้นเป็นสามีภรรยาค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้มีการซื้อได้มีการขายบ้านไปเนี่ยนะคะแต่ว่าภรรยานั้นถือว่ามีรายได้อาจจะจำนวนน้อยตอนนี้เนี่ยจะขอคืนภาษีจะสามารถทำได้หรือไม่จำเป็นจะต้องมีการยื่นแยกหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ที่อันนี้ไม่ได้มุ่งหวังกำไรนะคะก็ต้องถือว่าเป็นการจ่ายภาษีไปแล้วเป็นภาษีขั้นสุดท้ายค่ะผู้เสียภาษีเนี่ยสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะนำมารวมภาษีอีกทีหรือเปล่านะคะทีนี้ถามบอกว่าถ้าอยากจะขอคืนค่ะก็ต้องนำมารวมแต่ก็แนะนำค่ะว่าควรจะต้องลองคำนวณดูค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฐานภาษีของสามีอยู่สูงเพราะว่าตัวรายได้ตัวนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
40 วงเล็บ 8ต้องเอามารวมกับสามีด้วยนะคะทีนี้พอเอามารวมเนี่ยถ้าฐานภาษีของคุณสามีเนี่ยมีอยู่สูงนะคะอาจจะต้องทำให้เสียภาษีเพิ่มขึ้นค่ะแทนที่จะได้ขอคืนนะคะอาจจะต้องจ่ายเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าถ้าสมมติตัดสินใจค่ะบอกว่าคำนวณดูแล้วน่าจะเอามารวมกันนะคะก็จริงๆสามารถเลือกได้ว่าจะยื่นเสียภาษีครึ่งปีในนามภรรยาภงด94ก่อนนะคะเสียล่วงหน้าไปก่อนนะคะหรือว่าจะรอแล้วไปรวมทีเดียวภงด90ตอนปลายปีกับสามีก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วยังไงยังไงก็คือต้องยื่นรวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วจริงๆการขายอสังหาเนี่ยสตาร์ทภาษีเขาคิดฐานที่ 5% แต่ว่าฐานของบุคคลธรรมดานี่จริงๆเริ่มเสียที่ 10% นะคะหรือต้องดูด้วยค่ะว่าคำนวณดูแล้วจริงๆแล้วประหยัดได้จริงหรือเปล่าค่ะ
ค่ะคุณอุมาพันธ์คะหลายๆคนบอกว่าเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะคะบางปีถือว่าฐานภาษีนั้นอาจ อยากจะมีการยื่นแยกบางปีอยากจะรวมแยกรวมยื่นเนี่ยนะคะสามารถทำได้หรือเปล่าคะในการที่จะแยกเป็นแต่ละปีแต่ละปี
ก็จริงๆแยกยื่นรวมยื่นเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าแต่ละปีจะแยกหรือรวมนะคะแต่ว่าเงินได้เนี่ยที่จะแยกหรือรวมจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางประเภทเท่านั้นนะคะถ้าสมมุติว่าจะแยกได้เฉพาะ40วงเล็บ1คือเงินเดือนค่ะนะคะส่วนที่เหลือยังไงก็ต้องไปรวมกับคุณสามีอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าปีนี้อยากจะยื่นรวมปีนี้อยากจะยื่นแยกยังไงก็ต้องดูว่าเงินได้ประเภทไหนนะคะตัดสินใจเปลี่ยนได้ค่ะว่าจะแยก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่เงินได้เนี่ยไปเปลี่ยนเกณฑ์เขาไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้มาอีกที่คำถามหนึ่งค่ะเพราะว่าหลายๆท่านก็สนใจนะคะช่วงนี้มีประกันอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติภัยต่างๆออกมามากมายค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆคนบอกว่ากังวลนะคะว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองแต่ว่าไม่รู้จะเลือกประกันแบบนี้อย่างไรดีค่ะคุณอุมาพันธ์มีคำแนะนำไหมคะ
ก็คงต้องดูค่ะว่าความคุ้มครองนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีความเสี่ยงด้านไหนบ้างนะคะเพราะว่าประกันอุบัติเหตุเนี่ยจริงๆแล้วบางทีทำแล้วแม้แต่บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยก็มีความคุ้มครองหมดนะคะมีทั้งหกนะคะหรือบางทีเจอสุนัขกัดอะไรต่างๆตอกตะปูโดนมืออันนี้ไม่ได้หมดนะคะก็ต้องดูว่าเราใช้ชีวิตเสี่ยงขนาดไหนนะคะแล้วก็มีความคุ้มครองที่เราอยากได้เพราะบางท่านค่ะนอกจากจะมีในเรื่องบาดเจ็บในเรื่องหกล้มอะไรต่างๆรถชนต่างๆนะคะอาจจะมีในส่วนที่เดินทางบ่อยก็จะมีประกันอุบัติเหตุเรื่องของการเดินทางนะคะซึ่งจะรวมในเรื่องของกระเป๋าเดินทางสูญหายความล่าช้าต่างๆนะคะหรือบางท่านถ้าเกิดบอกว่าชีวิตชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตีกอล์ฟอย่างเงี้ยนะคะก็มีเหมือนกันค่ะที่เป็นประกันอุบัติเหตุสำหรับนักเล่นกอล์ฟนะคะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งต้องดูเลยค่ะว่าเราอยากได้ความคุ้มครองครอบครัวน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คงจะเปรียบเทียบค่ะว่าตัวเบี้ยถูกแพงยังไงบ้างนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วถือว่าประกันอุบัติเหตุมีความจำเป็นหรือเปล่าคะเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเบี้ยจ่ายทิ้งบางส่วนเนี่ยอาจจะมีการจ่ายเงินคืนบ้างถ้าหากว่าไม่เกิดอุบัติเหตุเลยตรงนี้ถือว่ามีความจำเป็นในการที่จะต้องทำด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าอันที่หนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตเรานะคะว่าชีวิตเราการลักษณะการทำงานของเรามีเข้าข่ายที่จะเกิดนะคะมีความเสี่ยงหรือเปล่าถ้าสมมติว่าขับขี่นะคะรถมอเตอร์ไซค์นะคะอันนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงอาจจะเป็นเรื่องช่วงอายุค่ะถ้าเกิดว่าอายุเยอะนะคะจริงๆก็แนะนำบางท่านอาจจะบอกว่าอายุเยอะคงจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตโลดโผนแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่บางทีอายุเยอะมากๆเนี่ยเวลาหกล้มทีนึงค่ะการเจ็บมันจะมากกว่าพวกเด็กๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของกระดูกหักนะคะซึ่งค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูงค่ะก็คิดว่าตรงนี้ก็มีความจำเป็นเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะก็พอจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจของท่านผู้ชมทางบ้านได้แล้วค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ